ผู้ประกอบการขนส่งและบริษัทรถร่วมทั่วประเทศ สี่สิบแปด บริษัท ยืนยันประกาศปรับลดเที่ยวรถโดยสารประจำทางลงร้อยละ แปดสิบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ รวม สองร้อยยี่สิบเจ็ด เส้นทางครับ หลังจากที่ไม่สามารถแบกรับต้นทุนของราคาเชื้อเพลิงที่ปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ โดยทางสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยครับ ได้ออกมาเปิดเผยหลังจากที่ทางสมาคมได้ออกมาประกาศปรับลดเที่ยววิ่งรถโดยสารประจำทางลงร้อยละ แปดสิบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนของราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับตัวสูงมากขึ้นได้นะครับ ล่าสุดทางผู้ประกอบการขนส่งเอกชน และรถร่วมบริษัทขนส่งจำกัด หรือบขส.ครับ ได้ออกมายืนยันกลับมาทางสมาคมแล้วนะครับว่ามีความประสงค์ที่จะลดเที่ยววิ่งลงรวมทั้งหมด สี่สิบแปด บริษัทครับ เช่น บริษัทสมบัติทัวร์จำกัด บริษัทนครชัยแอร์จำกัด บริษัทพันทิพย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จำกัดเป็นต้นครับ รวมทั้งหมดจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด เส้นทาง ทางสมาคมนะครับ จึงขอแจ้งไปยังประชาชนผู้ใช้บริการในเส้นทางของแต่ละบริษัทเดินรถร่วมเอกชน ให้ตรวจสอบเที่ยววิ่งในแต่ละวันผ่านทางเว็บไซต์ของทุกบริษัทด้วยนะครับ